สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะคะจะมาเปิดนี่นะคะ เป็นเหมือนเดิมนะ เป็นตุ๊กตาFuggler นะคะ ตอนแรกอะว่าจะทำรวมไปในคลิปเดียวกันกับคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราแบบเปิดไปนะคะ ที่มีหลายๆตัวเนาะแต่เผอิญว่าเราขี้เกียจเอามารวมกันเพราะว่าเดี๋ยวมันแบบจะนานเกินไปนะคะ ก็เลยแบบแยกเป็นคลิปดีกว่านะคะ ก็คือหลังจากที่เราเปิดกล่องพวกนั้นไปใช่ไหมคะที่เป็นรุ่นตดเนาะแล้วก็มีที่เป็นพวงกุญแจที่บอกว่าไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวสีแดงขาวมันแท้หรือปลอมนะคือหลังจากที่เปิดไปอะค่ะ ก็เลยคุยกับแฟนว่าเออเฮ้ยเราว่าเราอาจจะแบบมีสิทธิ์ได้ของปลอมนะแล้วทีนี้เราก็เลยเข้าใน Facebook ใช่ไหมคะเข้าไปในกลุ่ม Fuggler Thailand นะ ก็ไปเจออยู่คอมเมนต์หนึ่งนะคะเขาเป็นร้านนะคะทุกคนคือเขาเป็นแบบคนที่เขาขายของตุ๊กตาตัวนี้แหละค่ะแล้วเขาก็ได้เครดิตดีมากเนาะแล้วเขาก็เหมือนแบบมีคนมาให้เครดิตว่าเอ้ยอันนี้คือแท้แน่นอนนะเป็นแม่ค้าที่เขาหิ้วมาแล้วก็แบบ เขาให้เป็นแบบในแอป Shopee ไว้นะคะเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าร้านไหนนะคะ เพราะว่า เราก็เข้าไปสั่งจากร้านนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็คือเขาส่งเร็วมากทุกคนเนี่ยชื่อร้านว่า My Toys by Ice วรการนะคะ ทุกคนก็คือเป็นร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราอาจจะแคปแล้วก็ขึ้นให้ดูนะคะ คือเขาส่งเร็วมากทุกคน คือเมื่อวานเนี่ยเราอัดคลิปตอนประมาณสักเสร็จประมาณแบบตีหนึ่งตีสองเนอะแล้วเราก็แบบเลื่อน Facebook ดูนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยแบบสั่งตัวพวงกุญแจไปที่บอกว่าเราอยากได้ใช่ไหมเราก็เลยกดสั่งเนาะสั่งประมาณทั้งตีสามตีสี่เนี่ยแหละทุกคน คือวันนี้มาส่งแล้วอะอีกวันหนึ่งมาส่งแล้วเร็วมากนะคะ แล้วเราอะก็เลยส่งลิงก์ร้านนี้ให้พี่ป้องดูนะคะ ให้แฟนดูเนาะเขาก็สั่งมาเหมือนกันทุกคน แล้วปรากฏว่า <laughs> คือเขาก็สั่งของเขาเราก็สั่งของเราใช่ไหมคะ แล้วทางร้านเขาส่งเร็วมากก็ส่งมาพร้อมกันเลย แล้วตอนแรกอ่ะเขาก็แบบแพ็คมาแบบอย่างเงี้ยทุกคนแพ็คมาแบบนี้เหมือนกันพี่ป้องก็เอ๊ะทำไมมันเหมือนกันเลย แล้วก็อ้าวร้านเดียวกันเลยนะคะ แต่ของเราอะแกะแล้วนะคะ ก็เนี่ยเราสั่งเป็น พี่หล่อไหมน้องมานะคะ จากร้านนี้เนาะเรามั่นใจว่าเนี่ยคือของแท้แน่นอนนะคะ เพราะว่าแบบเขามีเครดิตเยอะมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าพี่ป้องเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราสั่งแบบอย่างเงี้ย คือไม่ใช่ว่าอันที่ผ่านมาเราสั่งของปลอมนะทุกคน คือเราไม่รู้พวกเราไม่มีความรู้ใช่ไหมว่าอันไหนมันแท้จริงยังไงเนาะ แต่เรามั่นใจแค่ว่าตัวเนี้ยที่พี่ป้องสั่งมาเราว่าอันเนี้ยแท้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราไปเช็คมานะหลายๆอย่าง เราคิดว่าตัวเนี้ยแท้ แต่ไอตัวที่เป็นเนี่ย ตัวเนี้ย เราว่าอันเนี้ยปลอม ทุกคนดูดิมันเบี้ยวแบบ คือเบี้ยวแบบเห็นได้ชัดนะคะ แล้วเราไปดูรูปมานะคะ จากในที่เหมือน Official อ่ะเขาไม่ได้ปากเบี้ยวทุกคนเขาปากมันตรงเนาะ เราไม่แน่ใจว่าอันนี้มันปลอมหรือว่าเขาหลุด QC อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ทีนี้พี่ป้องก็เลยสั่งมานะคะ เขาก็สั่งมาเนี่ยมีน่าจะสั่งมา 3 ตัวนะคะ เราสั่งมาตัวหนึ่งเนาะ ก็ต่างคนต่างสั่งนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าส่วน 2 กล่องนี้นะคะ วันนี้ไปที่ Central World มานะคะ ก็ไปเจอที่ตู้นะคะ ทุกคน ก็อันนี้กล่องละ380 บาทเนาะ มันก็เป็นแบบเนี่ย Fuggler นะคะ เราเห็นพอดีเราก็เลยพี่ป้องก็เลยกดมานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะนะว่ามันคือยังไง แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะมาให้ดูอันนี้ก่อนละกันที่เราสั่งมานะคะ พี่หล่อไหมน้องนะคะ นี่แกะไปพร้อมกันเลย คือเขาห่อมาอย่างไงทุกคน ดีมากเลยอะห่อแบบพลาสติกมานะคะ มันเป็นแบบกาวเนาะ โอ้ ฉีกเลยแล้วกันเนาะ ยังไม่ได้แบบไปกดว่าได้รับของเลยนะคะทุกคนเอามาอัดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวให้เขานะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคนรุ่นพี่หล่อไหมน้องเหมือนพี่ป๋องไหมที่เขาบอกว่าเหมือนพี่ป๋องอะทุกคนคือเราเห็นรุ่นนี้แล้วเราแบบมันขำอะมันตลกมากเลยเนาะแล้วพี่ที่รู้จักกันเขาก็บอกว่าเนี่ยรุ่นนี้ต้องมีนะเขาก็ส่งรุ่นนี้มาแล้วบอกว่าเนี่ยหนูสั่งแล้วเนี่ยกำลังรอของมาส่งคือมันแบบมันตลกอะทุกคนดูดิเห็นไหมมันมีฟันสองซี่นะคะข้างในนะแล้วก็ตาแบบ ตาเหมือนจะปิดนะคะและด้านในอะทุกคนเห็นไหมตามันดูแดงๆด้วยนะคะเนี่ยเราเนี่ยเห็นปะ คือมันเหมือนคนแบบตาแดงเลยอะ อ๋ออันนี้เป็นแบบไม่ใช่ตัวแลนะคะก็เป็นกระดุมสีครีมนะคะทุกคนแล้วก็พวงกุญแจนี่ก็เป็นพวงกุญแจนะคะ เป็นรุ่นพวงกุญแจเนาะแล้วก็อันนี้เขียนว่า Fuggler นะคะ นี่นะคะก็เป็นป้ายของเขาเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป้าย ตรงนี้นี่นะคะอันนี้เป็นป้ายแบบนี้นะ คือเราไม่มีความรู้เลยแต่เราเชื่อว่าร้านนี้เป็นของแท้แน่นอนนะคะเพราะว่าก็มีแบบเขามีลูกค้าไปแบบ เหมือนรีวิวว่าคนนี้คือยังไงก็แท้แน่นอนนะเราก็เลยแบบโอเคมั่นใจสั่งร้านนี้นะคะก็สั่งมาทั้งหมดก็ตัวนี้ประมาณ400 กว่าบาทจำไม่ได้แล้วเนาะแต่เหมือนแบบเป็นแบบส่งเร็วนะทุกคนก็เร็วจริงๆอะเนาะก็อันนี้นะคะเอามาให้ดูตัวแรกนะแล้วเราอ่ะก็หยิบลาบูบูมาด้วยมาให้เทียบให้ดูนะคะเพื่อนๆว่าเขาตัวประมาณไหนนี่นะคะอันนี้เป็นลาบูบู V1 นะคะ เนี่ยก็ ตัวเขาก็จะมันอยู่ที่รูปทรงอะเนาะอย่างไอ้ Fuggler ตัวนี้เขาจะเป็นรูปทรงแบบกลมๆนะคะ ก็ตัวแบบไล่เลี่ยกันเนี่ยแหละค่ะเนาะน้ำหนักก็อันนี้หนักกว่าอยู่แล้วลาบูบูหนักกว่าอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็จะเบาๆกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองแกะของพี่ป้องดูนะคะที่เขาสั่งมาเนาะจากร้านเดียวกันนะคะทุกคน โอเคแฟนสั่งมา3ตัวนะคะ อ๋อเขาสั่งตัวเดิมมาด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าคือเขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่ามันต่างกันไหมนะเขาก็เลยสั่งตัวนี้มาด้วยนะคะเนี่ย ทุกคนแล้วว่าอันนี้คือของจริงแน่นอนเนาะคือมันเหมือนกันเลยนะก็งั้นเดี๋ยวเราจะมาขอแกะตัวสีฟ้าก่อนนะคะ อุ้ยเขาห่อมาเหมือนแบบทุกอันเลยก็เหมือนเมื่อกี้อันแรกที่เราแกะไปใช่ไหมคะเขาห่อเนาะคือเราไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะผลิตแบบหลายประเทศหรือเปล่านะคะเนาะแบบทั้งที่จีนหรือที่อังกฤษหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ว่าเขาหิ้วมาจากไหนนะคะคืออันนี้ก็เป็นตัวฝั่งที่พี่ป้องเพิ่งสั่งนะคะมาจากร้านนี้แหละเนาะร้านเดียวกันนี่ก็เป็นแบบนี้นะคะ โอเคเป็นแบบ สีไม่ใช่ตัวแลทุกคนเนาะก็เป็นสีกระดุมสีครีมนะคะ ส่วนอันนี้ เฮ้ยไหนขอดูป้ายหน่อยเหมือนกันไหมเหมือนกันเลยนะคะทุกคนก็เหมือนกันเดะเลยอะป้ายไม้ก็คือเหมือนกันเดะเลยนะก็คือมันจะเป็นแบบลายไม้ๆนะคะตรงเนี้ย เนี่ยดูแลมันก็คือเป็นแบบลายไม้แล้วก็ป้ายก็คือเหมือนกันมากเลยเนี่ยป้ายข้างหน้าก็เหมือนกันนะคะฝั่งนี้เป็นอันที่พี่ป้องสั่งมาอันใหม่นะคะส่วนอันนี้เป็นอันที่พี่ป้องสั่งมาครั้งแรกนะคะเพื่อนๆดูมันก็เหมือนกันเลยเนาะเราว่าเหมือนกันเดะเลยแล้วว่าเป็นของแท้ทั้งคู่นะคะในความรู้สึกเรานะเราว่ามันแท้ทั้งคู่นะคะ นี่ป้ายก็คือแบบเหมือนกันเดะทุกอย่างเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนที่เราบอกไปอ่ะเราคิดว่าอันนี้มันแท้อยู่แล้วเนาะแต่ไอตัวขาวแดงอ่ะเราว่ามันไม่รู้ว่ามันแท้หรือไม่แท้แต่เราเดาว่ามันอาจจะเป็นตัวหลุด QC หรือเปล่าหรือไม่ก็คือแบบปลอมไปเลยนะแบบมาถึงปากเบี้ยวเลยนะคะ นี่เนาะ เป็นคนละตัวนะคะ ก็อาจจะไปห้อยนะคะ คู่กันตลกมากเลยทุกคนดูดิมันแบบเป็นน้องฟันเนาะ นี่นะคะ โอเค ก็เป็นอันนี้นะคะ ตัวแรกของพี่ป้องนะคะตัวต่อไปนะคะ เป็นอันนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราแกะก่อน นี่นะคะ ทำไมหน้าตาตลกมาก อันนี้เป็นกระต่ายนะคะ ทุกคน ก็ยังไม่ใช่เขาเรียกกระดุมสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นรุ่นน้องกระต่าย หุยทุกคนขนนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็แบบ หน้าตาตลกจริงอะ่ะ คนนี้มีฟันสองซี่เหมือนกันทุกคนนี่ฟันอยู่นี่นะคะ แล้วก็หูจะเป็นอย่างนี้ แต่ด้วยความที่เขาพับมานะคะ ทุกคนหูอาจจะแบบยังไม่ตั้งเนาะ เพราะว่าเขาพับมานะคะ มันก็ต้องแบบ งอให้เขานิดนึงนะคะ ดัดให้เขานิดนึงนะคะ นี่ตัวนี้ก็ <laughs> คนนี้ตลกมากเลยทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นน้องกระต่ายนะ แต่ร้านนี้เท่าที่จำราคาได้เขาไม่ได้ขายแพงมากนะคะ ทุกคนก็ประมาณ300กว่าบาท400เนาะ ก็นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่2นะคะ โอเค ก็เป็นน้องกระต่ายสีม่วงชมพูนะคะ เนี่ย สีม่วงแบบออกบานเย็นนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตัวที่3นะคะ ตัวนี้น้องเขียว อุ้ยคนนี้เป็นแบบสามตานะคะ นี่นะคะ เป็นน้องแบบสามตา สีเขียวแบบเขียวเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นฟัน <laughs> ฟันมีสี่ซี่นะคะ ทุกคน แล้วก็ฟันหลอด้วยนะ นี่แล้วข้างหลังก็เป็นกระดุมสีครีมนะคะ ไม่ใช่ตัวแลนะ เนี่ยคิดว่าของแท้แน่ๆร้านนี้เนาะ 100% นี่นะคะ ทุกคนก็เป็นน้องเขียวสามตานะคะ โอเคของแฟนก็คือเป็น3ตัวนี้นะคะ แล้วก็ของเราเป็นอันนี้รุ่นพี่หล่อไหมน้อง ตัวนี้ตลกมากทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปห้อยเลย มันฮาดูดิ หน้าแบบ หน้ามันตลกจริงๆนะทุกคนตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาดูซิเมื่อวานตัวเนี้ย เนี่ยมัน เบี้ยวอ่ะทุกคนเห็นไหม คือป้ายอ่ะเราไม่แน่ใจนะคะว่ามันแบบยังไงเนาะ คือไอตัวเนี้ยเขาอ่ะติดเรียกไงเหมือนบาร์โค้ดมาทับใช่ไหมแล้วเราก็แกะออกเมื่อวานแล้วก็เราก็ถามพี่ปองเอ้ยทำไมเขามีทับบาร์โค้ดเนาะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะปลอมแน่ๆเลยอันนี้คือไม่ใช่ของจริงนะคะ ทุกคนแบบอาจจะแบบเป็นของเกนะคะเนาะ คิดว่าเป็นของปลอมนะคะ เพราะว่า มันแปลกๆอ่ะทุกคนเนาะมันเหมือนแบบ คือเขาไม่ได้เขาเอาบาร์โค้ดอันใหม่อะไปแปะทับอันเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันของแท้แล้วเขาจะแบบเขาจะไปแปะทับทำไมนี่เราไม่รู้นะคะ ว่ามันแปะทับไปเพื่ออะไรนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่ของจริงนะคะ ทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเทียบให้ดูนะ ระหว่างตัวเนี่ยกับน้องลาบูบูนะว่าเขาประมาณเท่าไหร่อะไรไงนะเผื่อคนแบบที่มีลาบูบูแล้วแต่ยังไม่เคยมีตัวนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกมันใหญ่แค่ไหนนี่นะคะ เราเทียบให้ดูเนาะนี่กับน้องเขียวกับลาบูบูนะคะ น้องกระต่ายนี่นะคะ เราจะเทียบให้ดูกับลาบูบู โอเคแล้วก็น้องลาบูบูกับน้องสีฟ้านะคะ แล้วในเว็บของเขาอ่ะเขามีแบบรุ่นมีชื่อบอกด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะว่าคนไหนชื่ออะไรจริงๆเมื่อวานเนี่ยที่แบบ ไปศึกษามาก็เข้าไปดูในเว็บด้วยนะคะเราก็เห็นว่าเขามีชื่อมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะขึ้นให้นะคะเพราะว่า เราจำชื่อเขาไม่ได้นะคะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีนะคะส่วน2อันนี้นะคะเป็น2กล่องที่ไปกดมาวันนี้นะคะจากตู้อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะชั้นที่มีร้านอาหารนะคะกล่องละ380 บาทนะคะแฟนเขาก็แบบว่า ไปกดมา2อันนะคะ ไม่เคยแบบ แกะแบบนี้เหมือนกันนะโอ้มันเป็นซองนะคะทุกคนนี่แล้วก็เป็นรูปแบบ question mark นะคะเป็นซองแบบซองกระดาษเนาะเรียกกระดาษซองพลาสติกแต่มันแบบเป็นลายเหมือนกระดาษนะเดี๋ยวจะลองแกะดู อุ้ยทุกคนได้เป็นตัว เฮ้ย อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เขาแบบคือเท่าที่เราไปศึกษามาเนี่ย Fuggler เนี่ยเขามีแบบหลายคอลเลกชันมากนะคะทุกคนเนาะก็จะมีทั้งแบบเนี่ยอาจจะมีอย่างนี้เนาะอันนี้380นะคะคือราคาจริงๆอาจจะถูกกว่านี้เนี่ยแต่ว่าตู้เขาอาจจะแบบคิดราคาเพิ่มนิดนึงนะคะเนาะนี่ก็เป็นฟันสีซี่นะคะเหมือนฟันกรามขึ้นเลยพอเป็นงานจริงแล้วเรารู้สึกว่าฟันเขามันไม่ได้เป็นเหมือนพลาสติกขนาดนั้นนะทุกคนเห็นไหมมันก็เหมือนแอบเหมือนฟันคนจริงๆอยู่นะคะแล้วตรงนี้เขียนว่า Fuggler นะคะก็คนนี้ตาเขียวๆตาเป็นไงข้างในอุ้ยคนนี้ตาแดงเหมือนแบบรุ่นพี่หล่อไหมน้องเลยทุกคนเห็นไหม เหมือนไหม แล้วก็เป็นกระดุมสีครีมนะคะโอเคก็เป็นแบบอันเนี้ยมันก็เหมือนมีนุ่นข้างในเหมือนเป็นผ้านะคะทุกคนเนาะก็ตัวประมาณเบาๆค่ะไม่หนักมากนะถ้าเทียบกับอ่ะคนนี้ล่ะถ้าเราเทียบกับคนนี้นี่ก็พอกันเลยเห็นไหมคะ เขาจะผ้าคนละแบบนะคะคือคนนี้จะเป็นผ้าแบบ เนี่ยคนฝั่งเนี้ยมันจะเป็นขนๆนะแต่คนนี้จะเป็นแบบเหมือนกำมะหยี่นิดนึงนะคะทุกคนเนาะ แล้วถ้าเทียบกับลาบูบูเหรอคะ นี่ประมาณนี้แล้วก็ไอ้กล่องเนี้ยใครเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ทุกคนไปกดได้นะคะเพราะว่าวันนี้ที่เราไปอ่ะมีหลายกล่องมากมีเยอะมากแค่380 บาทเองทุกคนเนาะก็อันนี้เราได้เป็นตัวนี้นะคะ YI เหรอคะ Weirdo นะคะ น่าจะเป็นตัวนี้แหละเนาะ YI น่าจะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราดูการ์ดสิ โอเคการ์ดไม่มีสีนะคะ นี่แหละก็เป็นการ์ดแบบนี้นะคะ ข้างหลังเขียนว่าซูรุ Fuggler นะคะซูรุนี่คือเป็นน่าจะเป็นแบบไออันที่เราเคยเปิดไม่รู้เพื่อนจำได้หรือเปล่านะที่เป็นของจิ๋วที่เป็น baby ที่เราเคยเปิดนั่นแหละก็เป็นบริษัทเดียวกันนะคะซูรุนะคะ อันนี้กล่องที่2นะคะ หวังว่าจะไม่ซ้ำนะเพราะว่าวันนี้ที่ไปกดเขามีแบบหลายหลายแถวมากนะคะ ก็ ไม่น่าจะซ้ำเพราะว่าเราหลับตาอยู่นะแต่อันเนี้ย รู้สึกว่ามาเป็นขนอันแรกไม่เป็นขน อุ้ยทุกคน คนนี้เป็นอุ้ยคนนี้เป็นหน้ากล่องค่ะนี่ไงใช่ไหมน่าใช่นะคะคนนี้น่าจะเป็นหน้ากล่องนะคะอุ้ยคนนี้แลบลิ้นมาเลย อุ้ยคนนี้เจ๋งอะเฮ้ยคนนี้เป็นกระดุมที่ตาแบบ มันไม่ใช่กระดุมแลหรอกเนาะแต่ว่ามันเป็นสีฟ้ากับสีเขียวนะคะโอ้แล้วข้างหลังก็เป็นกระดุมสีครีมนะคะนี่เขียนว่าเมื่อกี้ลืมให้ดูป้ายโทษค่ะอันนี้เป็น Fuggler นะคะ แล้วก็เนี่ยมันเป็นพวงกุญแจแต่คิดว่าอันนี้ก็คือแท้แน่นอนนะเพราะว่าเรากดมาจากตู้นะคะคนนี้ก็มีฟันสีซี่นะคะนี่ฟันอยู่ข้างในแอบอยู่เห็นไหม อุ้ยคนนี้ตัวแบบสีรุ้งเลยอะแฟนน่าจะชอบนะตัวเนี้ยเฮ้ยเจ๋งมากทุกคนแล้วก็ขนแบบโอเคเลยข้างในก็นุ่มๆนะคะก็ตัวแบบประมาณนี้แหละ เพื่อนๆน่ารักมากเลยอะถ้าใครแบบเฮ้ยถ้าใครแบบว่าไม่ได้ซีเรียสนะคะไม่ได้แบบต้องการรุ่นแบบที่มันแบบที่เขามาที่ฮิตอะทุกคนลองไปกดที่ Central World ได้นะคะเราเห็นแบบมันมีหลายอันมากเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าคลิปเนี้ย on ออกไปอ่ะมันจะแบบจะหมดหรือยังนะไม่แน่ใจนะคะอันนี้น่าจะเป็นตัว นี่นะคะเป็นการ์ดของเขา ก็เขาจะมีแบบ9แบบนะคะแล้วก็มี secret เนาะ อุ้ยน่ารักอยู่นะเนี่ย เออดีอ่ะ อยากรู้เลยว่า secret ตัว rare เป็นยังไงอ่ะทุกคนเราลอง search ดูดีกว่านะว่ามันเป็นตัวแบบไหนนะคะ ทุกคนคะเมื่อกี้เราลองแบบ search ดูนะคะไอ้รุ่นเนี้ยที่เป็นแบบว่าเป็นรุ่นซีรีส์6ของเขาเนี่ยตัว rare น่ารักมากทุกคนสีมันเป็นแบบเนี้ย นี่นะคะ น่ารักมากเลยอะมันเป็นสีแบบมันเป็นไล่สีนะเฮ้ยดูน่ารักมากเลยนะคะ เออน่ารักมากเลยเป็นแบบว่ารุ่นเขาเรียกไงเป็นตัว rare แล้วแต่เมื่อกี้ที่เท่าที่แบบ search ดูอะเออน่ารักทุกตัวเลยนะคะทุกคนแล้วก็แบบ เฮ้ยมันอันเนี้ยถ้าใครแบบกลัวว่าจะได้ของปลอมนะหรือว่าแบบของไม่จริงนะคะ ก็ ไปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเห็นตู้นี้อาจจะแบบลองไปกดดูก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะนี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะว่าชั้นไหนเราก็จำไม่ได้เนาะ เพราะว่าวันนี้แบบตอนกดอ่ะก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะขี้เกียจเนาะก็เลยแบบ ไม่ได้นินแต่ว่ามันเป็นตู้เดียวกับที่เราเคยไปกดอะไรนะนากาทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลในคลิปนั้นนะคะว่ามันตรงไหนนะเพราะว่าจำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นตู้นั้นแหละค่ะเนาะอุ้ยน่ารักมากทุกคนแล้วว่าตัวนี้น่ารักมากเลยอะเนาะ ก็ดีใจมากนะคะได้เป็นอันนี้2ตัวนี้นะคะโอเคก็น่ารักมากเลยนะคะแต่ถ้าชอบที่สุดนะก็นี่เลยคนนี้ พี่หล่อไหมน้อง ทุกคนมันตลกมากเดี๋ยวเราจะไปห้อยนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย